ค่ะวันนี้มาเจอกับเฟย์แล้วนะคะ วันนี้เฟย์จะมาแต่งหน้าลุคนี้เลยนะคะ เป็นการแต่งตาสีฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นลุคที่ดูหวานๆนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อลุคว่าอะไรดีนะคะ แต่ลุคนี้เนี่ยเพื่อนเฟย์ก็ขอมานะคะ ว่าแบบอยากให้แต่งตาสีฟ้าให้ดูหน่อยนะคะ เฟย์ก็เลย create ลุคนี้มานะคะ จะเป็นแนวแบบหวานๆนะคะ แล้วก็เน้นไปที่ดวงตานะ ตาก็จะเป็นสีฟ้านะคะเห็นไหมฟ้าชัดเจนมากเลยนะคะ ลุคนี้ก็แต่งไม่ได้ยากนะคะ แต่อาจจะมีขั้นตอนเยอะนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะคะ ว่าลุคนี้เนี่ยเฟยแต่งออกมาได้ยังไงนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะก็จะลงเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ Mistine Pore Sealer Refining Magic Cream นะคะ ก็ลงเพื่อเป็นการรองพื้นไปก่อนนะคะ เป็นเหมือนเบสอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อช่วยในการแต่งหน้าให้มันแต่งได้ง่ายขึ้นนะ ก็แต้มลงไปนะคะ ใช้ปริมาณนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ เกลี่ยลงไปค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็น Mistine 24 Cover Oil นะคะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นนะคะ เบอร์ F2 นะคะ ก็ บีบประมาณปั๊มหนึ่งเนาะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่าลุควันนี้เนี่ย ในเรื่องของผิวก็จะลงแบบบางๆหน่อยนะ ไม่ได้เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็จะใช้คู่กับฟองน้ำนะคะ อาจจะเอาสเปรย์น้ำแร่นะคะ มา ฉีดนิดนึงให้มันแบบ ชุ่มๆหมาดๆนะคะ แล้วก็แตะรองพื้นเลย แล้วก็ค่อยๆแตะที่ผิวหน้าของเรานะ แค่นี้นะคะ ก็จะดูแบบเป็นผิวแล้วก็ดูไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ผิวเราก็ยังดูแบบ ยัง ดูเป็นผิวเราอยู่นะคะ ไม่ดูหนักเกินไปนะคะ ต่อเลอร์นะคะเฟยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็แอชลี่เหมือนเดิมเลยเบอร์ 02 นะคะ จะใช้สีตรงกลางนี้เลย ก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาแต้มตรง ใต้ตานะ ค่อยๆแต้มไปนะคะ แล้วก็ ปีกจมูก แล้วก็ขอบปากนะคะ โหนกคิ้ว กดลงไป ต่อกันที่แก้มนะคะเฟยจะใช้เป็นโอบูสตัวนี้นะคะ เป็นเบอร์ 01 นะคะ เป็นครีมบัตสีชมพูนะคะ ก็ จะเอามาลงแก้มให้มันแบบเป็นสีที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ติดทนนะคะ สีแล้วก็แต้มไป กบ ฝุ่นนะคะไปใช้ตัวนี้นะคะเป็น Mistine 24 Cover Oil เหมือนกันนะคะนี่เป็น Translucent Loose Powder นะคะ กดลงไป เพื่อเป็นการเซตพวกรองพื้นนะคะแล้วก็ คอนซีลเลอร์ต่างๆแปรงนะคะเอามาปัด คิ้วนะคะก็จะเริ่มจากปัดขนคิ้วให้มันเรียงตัวกันก่อนนะ ขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะเฟยจะใช้เป็น palette นี้นะคะของ Sienna เบอร์ 01 นะคะ ดำก่อนใช้แปรงของ Mistine นะคะนี่ ก็เริ่มจากหางคิ้วนะคะ เราจะเติมช่วงหางคิ้วให้มัน เต็มก่อนนะคะ ค่อยๆลากตรงไป เบาๆเบาแบบเบามากๆนะคะแล้วก็เติมข้างบนนะคะ ให้มันตรงออกมา นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะหางคิ้วจากนั้นเฟยจะใช้สีตรงกลางนะคะก็บริเวณกลางคิ้ว ก็ลากตรง หัวคิ้วด้วย จากนั้นก็จะใช้สีอ่อนสุดนะคะ เอามาแปรงแบบ ดันอย่างเงี้ย เป็นของยี่ห้อนี้นะคะ ไม่รู้เบอร์ 03 ค่อนข้างอ่อนนะแต่ว่าก็ เราจะปัดแค่นิดเดียวนะคะ ช่วงแบบ หัวคิ้วอะไรเงี้ย ให้มันอ่อนลง โอเค แต่งตานะคะวันนี้เราจะแต่งตาเป็นโทนสีฟ้านะคะซึ่งเฟยจะใช้ประมาณ2 palette นี้นะคะก็จะมีของ YouTube นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น palette ของ All About Face นะคะ Eye Palette เบอร์ 02 นะคะสี blue นี้เฟยเคยใช้ในคลิปแบบแรกๆที่เฟยทำแต่งตาสีฟ้านะคะซึ่งคือเฟยไม่มีสีฟ้าแบบอื่นเท่าไหร่นะก็เลยจะเอาอันนี้นะคะแต่อาจจะใช้ palette อื่นๆมาด้วยนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ค้นนะคะเดี๋ยวค้นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวนะคะเฟยจะใช้ palette นี้ก่อนนะคะเริ่มจากสีขาวนะคะใช้แปรงหัวใหญ่ๆนะ แตะสีขาวนะคะ เคาะออกนิดนึงแล้วก็ลงให้ทั่วเปลือกตาเลย palette นี้นะคะของ All About Face นะคะฟ้าเนี้ยมันเป็นสีฟ้าที่แบบสีเข้มมากๆนะคะเพราะฉะนั้นระวังเป็นอย่างมากนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยเฟยกะว่าจะลงรองพื้นที่หลังนะคะแต่อันนี้คือลงไปก่อนแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรแต่เราจะใช้วิธีการอื่นนะคะก็อาจจะเป็นการเอาแป้งนะคะมารองใต้ตาหรือว่า อีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าขี้เกียจเอาแป้งมารองใต้ตาก็ใช้เนี่ยสำลีนะคะซึ่งเฟยมีสำลีที่มันเป็นก มอย่างนี้นะ ก็เอามาพับนะคะ พับครึ่งแล้วก็จะเอามาลองอย่างนี้ เราก็ต้องแบบจับไว้ก่อนแล้วก็ลงนะคะ ซึ่งมันเหมือนดูเกะกะนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็สามารถลองพวกเศษฝุ่นอะไรเงี้ยได้นะคะ แป้งมาลองด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากันไว้ก่อนนะ เผื่อเราพลาดอะไรเงี้ยนะคะ มาลองตรง ใต้ตานะ ลงสีนี้ก่อนเลย ก็ ลงไป เคาะก่อนนะคะ พยายามอย่าให้มันเป็นฝุ่นมากนะ เพราะไม่งั้นมันจะร่วงลงมานะคะ ก็ ทาลงไปตรงช่วงนี้ นึงนะ นี่นะคะ เราก็อาจจะเนี่ย คือถ้าทำเองมันก็ ดูไม่ค่อยยุ่งยากหรอก แต่ถ้าเกิดว่าดูในกล้องอะไรเงี้ย ก็จะเหมือนว่าอะไรเกะกะเหลือเกินนะคะ สีนี้เลย นี่ ก็ลงช่วงนี้ นะคะ สีสุดท้ายนี้ก็จะเป็น สีน้ำเงินนี้นะคะ ไม่ใช่สีสุดท้ายนะ เพราะยังแต่งไม่เสร็จนะคะ ก็สีเข้มนี้นะคะ จะเอามาลองเช่นเคย แล้วก็ลงหางตา ให้เป็นแบบ ตัววีอะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องยาวมากนะ แตะๆไปนะคะ สีน้ำเงินนี่มันไม่ค่อยออกมากนักนะ แต่ก็ ออกอยู่ <laughs> มันจะดูยังไม่เท่ากันเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยว เราจะค่อยๆเบลนได้นะคะ อันนี้แล้วมันเจอสีฟ้านี้นะคะนี่ แต่มันค่อนข้างเป็นฝุ่นนิดนึงอะแต่สีมันก็โอเคนะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอามาลงนะคะ จะใช้ช่วง นี้ ทับลงไป มันก็จะดูแบบ ฟ้าขึ้น แต่มันไม่ค่อยสว่างมากนักนะคะ อันนี้มันจะเป็นสีแบบ matte matte มี shimmer แบบ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อะ ต้องใช้เวลานะคะ เราต้องแบบใจเย็นมากๆเลยกับการลงสีเข้มๆ ถ้าใจร้อนเมื่อไหร่นี่แบบ หายไปหมดเลย เลอะเทอะด้วยนะคะ ก็ใต้ตาให้มันแบบวิ้งวิ้งนะคะ ใช้สีขาวนี่เลยกับแปรงหัวเล็กๆนะ นี้นะคะเป็น สีตรงนี้ หางตาด้านล่างนะคะ จนถึงเกือบถึงหัวตาเลย เคาะออกนะ แล้วก็ลงนะคะ ซึ่งต้องระวังเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเยอะไปมันก็จะดูแบบดูเลอะแล้วก็เหมือน โดนต่อยมาอะไรเงี้ยนี่แล้วจะมาแบบวู่วามไม่ได้นะคะ ต้องใจเย็นๆ ดูมีมิติขึ้นมานะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะเฟยจะ blend ให้มันแบบดูฟุ้งกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันยังดูแบบไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่ก็จะใช้แปรงอะไรเงี้ย เอามา blend หน่อย จะเพิ่มตรงไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าชอบเข้มกว่านี้หรือบางคนอยากได้อ่อนกว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่วันนี้เฟยรู้สึกว่า เอาประมาณนี้แหละ ถ้าเข้มเกินไปก็จะดูเหมือนเยอะไปเนาะ แต่ถ้า อ่อนไปก็ มันเดี๋ยวมันน้อยไปเนาะ แล้วก็แตะสีขาวนะคะ มาลงโหนกคิ้ว จะเป็นขาวแมทหรือว่าขาววิ้งก็ได้นะ หัวตานะคะ ยังไม่ได้เติมเท่าไหร่ ปัดตรงใต้ตานี้ออกไปนะคะ เห็นไหมว่ามันก็จะแบบ ไม่เลอะนะคะ เพราะว่าเรามีแป้งรองไว้แล้วก็ คือเนี่ยมีเลอะบ้างแต่มันก็ ค่อนข้างน้อยนะ ไม่เยอะนะคะ รู้สึกว่ามันแบบไม่เท่ากัน เอ๊ะข้างนี้มันใหญ่ไปยาวไปอะไรเงี้ย เราก็เอาแปรงนะคะ แต่ไม่ต้องจุ่มเพิ่ม เอามาแบบ เก็บรายละเอียดได้นะคะ ค่อยๆแบบ เบาๆ ก็จะได้แบบนี้ อายไลเนอร์วันนี้นะคะเฟยจะใช้ของ Mistine Super Black Hot Eye Multi Liner นะคะนี่ ดินสอนะคะ เอามา เขียน เส้นน้ำตาข้างล่างก่อน คมๆหน่อยนะ ก็ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตาแล้วก็ คมขึ้นมานะ แล้วก็อาจจะเขียนตรงนี้นะคะ ตรงเส้นขอบตาของเรา ให้มันชัดขึ้น แล้วก็จะใช้ด้านที่เป็น เมจิกนะคะ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็จะลากตรงหางตาให้แบบตกๆนิดนึงนะ ขนตาปลอมกันนะคะ ขนตาปลอมจะใช้เป็นของ Picosa นะคะ มีชื่อว่า Picosa Noddy เบอร์ N120 นะ ที่แบบไปชอบมากเลยนะ เพราะว่าเคยใช้แต่ง Look อะไรหรือเปล่า จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ก็คือ มันสวยดี มันดูแบบ ดูเหมือนขนตาจริงอะ่ะ มันจะเรียงเส้นกันนะคะ ก็ทากาวเลย น้ำลายไหล วางลงไปนะ ค่อยๆแบบ จัดระเบียบนะคะ ให้มัน ติดโคนขนตาเรามากที่สุด แล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ย ส่วนที่เราแบบ ตัดมันออกมาเนี่ย จะเอามาเติมตรงหางตานะคะ มันอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ คิดว่าไม่สำคัญนะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ มันสามารถเพิ่มได้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ต่อได้ อาจจะเอามาติดขนตาล่างก็ได้ แต่วันนี้เฟยไม่ติดนะ ขนตาล่างจะติดแค่ข้างบนพอนะคะ เพราะแค่นี้ก็รู้สึกแบบ ตาจะปิดแหละ แล้วก็เป่า ติดนะคะ ใช้ขนตาให้คุ้มไม่ทิ้งนะ เอามาเพิ่มตรงหางตาได้ เดี๋ยวเราจะมาดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าทับอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งเฟยจะดัดแบบเบามือมากที่สุดนะคะ ไม่ต้องแบบแรงมาก เพราะว่าถ้าแรงมากเดี๋ยวมันหลุดได้นะคะ ก็เพราะว่าเฟยต้องการให้มันแบบงอนๆนะคะ ตอนนี้มันไม่ค่อยงอนมากเท่าไหร่ แต่ก็ ถ้าใครพอใจเราก็โอเคแหละ ก็จะเห็นขนตา แบบนี้ ให้มัน กลมกลืนกัน ค่ะ ก็ จะได้ประมาณนี้แหละขนตา shading นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ แล้วก็ปัดแก้มกันดีกว่านะคะ ใช้อันเดิมเลยนะคะ เพราะว่าจะใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้ แล้วก็ สีเดิมเลย ค่อยๆปัดไป แต่ฟิล์มไม่ได้ปัดเยอะนะ นี่ก็ปัดแบบ เบาๆหน่อย ปกติอะไรเงี้ย หนูเฟยจะใช้สีที่สองอันนี้ สีแล้วก็เริ่มจากตรงนี้เลย หัวคิ้วไล้ลงมานะคะ ค่อยๆหน่อยนะคะ ปัดไฮไลท์เลย คือสีแก้มเรามีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราลงครีม blush แล้ว ถ้าใครจะไม่ ต้องลง blush on ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเฟยจะลงนิดนึงแล้วกัน ให้มันแบบ เข้มมานิดนึง สีที่เราลงไปก่อนหน้านี้มันเป็นสีชมพูแล้วใช่ไหมเฟยก็จะปัดสีพีชทับลงไป นะคะ ให้มันแบบดูแบบเหมือนเล่นสีนิดนึงอะ มาก็จะใช้ สีนี้นะคะ สีชมพู ตรงนี้นิดนึง หน้าแก้ม มาต่อกันที่ลิปสติกนะคะ วันนี้เฟยจะใช้ของใหม่นิดนึงนะ อันนี้ก็ได้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ใช้แบบจริงจังเลยนะคะ ก็เป็น Serena Color นะคะตัวแล้วก็สีก็สวยด้วยนะคะ เขาจะมีสองฝั่งก็จะมีสีชมพูอ่อนแล้วก็สีแบบชมพูเข้มนะคะ ก็จะใช้สีชมพูอ่อนเนี้ยทาลงไปก่อน คือสีเขาแบบ ลื่นมากอะทาง่ายมาก โอ้โห เหมือนนิกกี้มินา เข้มนะคะ เอามาลงด้วย ทาลงไปด้านใน โอ้โห สีสวยดีนะชอบ ลิปกลอสนะคะเป็นจะใช้เป็น Essence นะคะ XXXL นะคะ Shiny Lip Gloss มันจะเป็นลิปสีนูดนะ แต่จะ เอามาลงทับสีชมพูนะคะ แกะ ให้มันแบบแค่เงาเงาวาวๆหน่อยอะไม่ต้องเยอะนะ ก็ แล้วนะคะสำหรับ how to ลุคนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็น how to ไหมอะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ลุคนี้เฟยก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอีกลุคหนึ่งที่เฟยชอบนะคะ เพราะว่าตาแบบหวานนะคะเฟยเป็นคนที่ชอบให้ตาดูแบบหวานๆนะคะ แล้วก็ชอบลุคหวานๆอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งลุคนี้ก็อาจจะมีบางขั้นตอนที่มันยุ่งยากไปบ้างนะคะ แต่ก็ลองเอาไปปรับไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องทำตามเฟยหมดทุกอย่างนะคะ เครื่องสำอางที่ใช้ก็ไม่ต้องใช้ตามก็ได้นะคะเอาที่มีอยู่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปนะคะ ตามสถานการณ์หรือว่าตามงบประมาณก็ได้นะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะก็อาจจะแต่งไปงานปาร์ตี้นะคะ หรือว่าไปทะเลอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าตาสีฟ้านะคะ ซึ่งอาจจะแต่งให้มันน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้เนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ลุคนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเฟยก็มา create ให้ดูนะว่าแบบมันแต่งยังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วก็วันนี้เฟยก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆคลิปเลยนะคะ ก็พูดคุยสอบถามกันมาได้นะคะ ทั้ง Facebook นะคะ หรือว่า Instagram นะคะ แล้วก็ทุกๆช่องทางเลยนะคะกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ